เฮ้ยนอนข้างล่างว่าอยากนอน
ตูนเท้าพี่เบากว่านี้หน่อยดิเท้าเบากว่านี้หน่อย
เฮ้ยเบา
เท้า
ยังไงก็ไม่เสียบแล้วพี่หมดทำไมต้องฟัง
ไม่ตกใจเลย
หนาวอ่ะทำไมแอร์มันเย็นขึ้นวะ
นี่อะไรอ่ะอ๋อเต้าหู้
จริงพี่ทำอย่างนี้ก็ได้นะสมัยพี่นุ่งอะไรวะเยอะ
พรุ่งนี้มีอะไรบ้างพี่ดูหน่อย
นวดแล้วนี่ไงนวดยาง
นอนพักอุ้ย นอนพัก
มา
นอนพักถึงเที่ยงเลยอ่ะ
เอาแบบ
แกเขาไม่ปลุกเราถึงเที่ยงเลย
โดน
แบ็คคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
บริหารงานยิ้มค่ะ อีหน้ามันจัง
กันน่าจะเป็นรุ่นพี่หรือเปล่า
อ๋อใช่ ก็ดูดี
งานคอนเสิร์ตแล้วก็เย็น
off air แจ๊ด สวรรค์บันดาล
อันเดอร์มาเหรอ
เขาอ่ะ
นี่
วันนี้ค่อยนอนตี 1ละกัน
นอนพัก
คืออะไรอ่ะ
แบ็ครุ่นพี่หรือเปล่ารุ่นพี่หรือเปล่า
ใครกินขนมหวานบ้าง
พี่ไม่แน่ใจนะ
จริงป่ะเนี่ยพี่กินจริงป่ะ
ไม่จริง
ขี้เย็นเหรอคะไม่ชอบขี้
เพื่อนน่ารัก
เอาพี่ต้องเป็นคนเล่นมุก
เอาเช็คคี
เสื้อหนาวเราไปไหนอ่ะ เสื้อหนาวเราไปไหน
เนี่ยเดี๋ยวทำไมพี่เขาไม่คุยกับหนูอ่ะพี่เขาอุตส่าห์พูดแล้วนะ
อะไรเอาไปเลยพูดอะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ย
ไม่รู้แล้วพูดอะไรบอกว่าหนาวใช่ไหมงั้นเราจะไปก่อนละกันถ้าเขาตอบมาเมื่อไหร่ค่อยมาคุย
น่ารักจริงๆ เราไม่หนาวอ่ะเดี๋ยวอย่ามาสั่นนะ
แล้วเอามาส่งให้กับ หัวหน้าห้อง
หัวหน้าทำไมดูจัง วันนี้หัวหน้าเข้มจังอ่ะ
เข้มนี่มันสิ แหมเด็กข่าวตาม เออมีกันบ้านด้วยเหรอ
ทำกันบ้านกันเถอะพลอย
ครับผม
เออว่ะ
ลืมไปเลยว่ามีกันบ้าน
วันแรกก็เป็น
โอ้ยถ้าตูนไม่เตือน
เครื่องสำอางเหรอ
เพราะวันอยู่ระหว่างวัน
ทำไมหิวล่ะ
ทำไม
อกไก่ก็หมดแล้วด้วย
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เศร้า
อะไร โตมากเหรอ
จะก็มีใครเคยบอกว่าแอะ
เยอะมีใครไม่บอกดีกว่า
อ้าว
มีเป็นหนุ่มมาตามมาจีบ
พัง
เอะอะขอจะไปส่งบ้าน
เขาให้เอาของขึ้นไปกินบนห้องได้เปล่า
น่าจะได้นะ
จูนที่เขา จูนออกไป
ไม่รู้สินะ
แม่กินอะไรอีกอะ
หมูทอด
ไม่รู้สินะ รำคาญตัวเองอะไรนะเหมือนกัน
เหมือนกัน รำคาญตัวเองเหมือนกันค่ะ
ให้แล้วให้ทำยังไง
ตัวจริงจังน่ารักมาก
เหรอ ตอบพี่ป่ะ อย่ามองด้วยสายตาอย่างนั้น สารภาพมาดี
อะไร แอบอ่านแอบอ่าน
ทำไมมันเส้นมันเป็นก้อนกันดีนะ
มันเหนียวใช่ป่ะอร่อยนะเส้นเหนียวอ่ะ
เหรอ
มันหอมมาก อ้าวคุยเรื่องเดียวมา
เส้นเนี่ย ใช่ป่ะวะ
อุ้ยโอ้โห
คุยเรื่องเดียวกันป่ะ
ใช่ป่ะ ต้มสปาเกตตี้ไงมันหอมมากนะ เอาไม่สปาเกตตี้หรอ
เรื่องบอกว่า คุยเรื่องเดียว
ก็พูดถึงสปาเกตตี้ไงมันหอมมากเลย
ใครกินเราไม่เก็บอ่ะ ทุกอย่างเลยเหรอ
ใครกินอ่ะ พ่อ
ทำไมเขาพายหมกหัวรัวๆอย่างนั้นนะ
เรื่องหัวเรื่องหัว อ๋อ
เนี่ย
เรียนตอนแดงเอกเรื่องอะไรคอ ทำไมทำท่านี้ติดอ่ะ
ผมใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากอร่อยนะ น่ากลัว
ก็ร้องเพลงอะ ร้อง ร้อง
มาดีดีชื่อเพลงว่าอะไร
พี่โอเคพี่โอเค
ไม่เอาละอิ่มเลย
ความดีที่เคยท
เป็นไงมาพูดให้ฟัง
ำวันนี้ง่ายกว่าอีก
อุ้ย มีอะไรมือ
ทำไมอะ
คนเดียวกันเลยนะเนี่ย
เขาเป็นพี่บ้าง
คนเดียวกับคนนี้แล้ว จำได้ แง่
เออใช่เสียง
เพลงเหมือนเดิมเลย
คุณนิด
อุ้ยไม่น่าใช่
คุณนิด เพราะความรัก
ใช่หรอ
เสียงเธอน่ารักนะ
ทำไมหนูไม่ร้องเพลงอย่างนี้มาจริง มาใส่ dark ตลอดเลย ตัวจะมืดอยู่แล้วเนี่ย เห็นแบบ
หล่นอยู่ใช่ไหม
เอาเข้าไปได้ยังไงอ่ะ หมูสองไส้กรอกหนึ่ง
นั่งกินกันอยู่หมูสับ
ไป ทำอะไรบ้าง
ชอบที่บอกให้ลดความอ้วนแล้วกินหมูสับด้วย
ไปไว้เดี๋ยวผมว่าการบ้านไง
อะไรนะ
การบ้านไม่เหรอลดความอ้วนอ่ะการบ้านไม่เหรอลินทำเปล่าลินทำเปล่า
ก็พวกนี้ไง
กายภาพมันมีอะไรบ้างหรอ
ก็แบบภายนอกอะค่ะ
ภายนอก
พี่เมย์เป็นคนขาวสวย
พี่เมย์ชอบอะไร
สวยมี
ขายาวอะไรอย่างเงี้ย
พี่เมย์ชอบสิว
คิ้วสวย ผมสวย หูดีเป็นคนหุ่นดี
เสื้อกันหนาวเปล่า
ใครชอบหมดเลยสูงมั่นใจหนูชอบ
อันนี้ชมพี่ใช่ไหม
นะพอมันพอ
ก็
ไปเก้าที
อ๋อ
พี่โบ๊ทไม่แมนเลยว่ะ ไหน นี่ไงกัดอยู่นี่
เฮ้ยนวดบ้าง
พี่เมย์นวดเลยถ่ายรูปไว้
น่าเกลียดอ่ะแกล้ง
หมดเวลาพอดีเลยอ่ะ
ใช้ด่ามเลย
พี่เปิดให้ใหม่เอานอนไปนอน
แต่งหน้าที่อะไรนะ
ตีด้วยขวดน้ำ
คนแรก
ไม่แล้วทำไมคือขึ้นแต่ข้างนี้
ไม่รู้อ่ะข้างเนี้ยชอบแพ้อะไร
จริงมันนวดขาเลยป่ะมันบอก
ได้เท้าก็
ไม่มันนวดพร้อมกันได้ครับ
เฮ้ยไม่น่าจะ
พี่นวดขาไหม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้เครื่องมันนวดหลัง
พี่ว่าจะไปฟังเพลงอะยังไม่ได้ฟังเพลงนี้ยังไม่ค่อยเข้าปาก
เหมือนกัน
ต้องไปจำเนื้อก่อน
แล้วหูฟังก็ไม่มีจ้ะ
เอาจริงนะเนี่ย
เอาวะ
ไปไหนดูได้
ยิ้มอ่อน
ไปนอนดีกว่า พี่แม่ขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยว
ขึ้นไปฟังเพลงแล้วแหละเพราะว่าพี่ยังไม่ค่อยชินเนื้อใหม่ ฟังเพลงแล้วหนาวจังหนาวไปปะไปขึ้นปะขึ้นปะ
พี่ก็ไปก่อนดี
ไปไหม
ไปก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคค่อยไปพี่ไปก่อนนะ
หน่อยก็ลืมกัน
เอา
ไปไหนจะไปไหนบอกก่อน
เฮ้ย
พระเอกอีกแล้วพระเอก
ใส่ ใส่ให้เลยแล้วกัน
เห็นว่าถึงนี้คือ
ไม่ได้
เออไม่เป็นไร ยอมพี่โอคนนึงแล้วกัน พี่โอเราพี่น้องกันเนาะ
เริ่มกลัวเริ่ม
น้องไม่กลัวหรอกน้องแบบ
ไม่ได้ขี้
กลัวอะไรกันนักหนา
ไม่อ่ะ
ไม่ได้เจ้าชู้เล็กๆแต่เจ้าชู้เลย
น้องดูแบบรังเกียจพี่มาก
เปล่า
จริงๆมาก่อนดิอาก้าว่า
เฮ้ยชอบเล่นอย่างเงี้ย
เออไม่ชอบอ่ะ
อ้าวทำไมปิดไม่ได้อ่ะ
พี่เจ้าโอ๋ไม่เลย
เอา
เพราะอะไร พี่เจ้าโอ๋เขาเป็นคนจิตใจดีเขาไม่คิดอะไร
เอาว่าหนูอ่ะ
จิตใจดี จิตใจดี
อ๋อเหรอ
เอาเลย
ถอดลูก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นั่นไง เอาพี่โอ๋น้องไปนอนไปสงสารมาดิวมันกวน
ไปแต่พี่ไม่ส่ง
แน่
โอ้ยตายน้องแกไปส่ง
พี่โอ๋
ทำไมมันหนาวขนาดเนี้ย
เราไม่ได้อยู่
เหมือนมันหนาวขึ้นปะ
เหมือนแบบใช่มันหนาวหนาว
เราไม่มีเชือกกันหนาวด้วยประเด็นหนาวมากเลยอ่ะ
เออเชือกกันหนาวอยู่ไหนไม่รู้อะ
หนาวจังเลย
อ๋อดีนะที่เราเก็บตัวไว้ค่ะเขาจะมีอันใหม่ให้แน่ๆเลย
หนาวตัวและหนาวใจฮะ
ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าหนาวตัวหนาวใจอ่ะ
หนาวใจหรือเปล่า
เขาใส่หนาวไหม
ไม่ตอบ
เขาใส่หนาวไหม
ขาดเข้าอุ่นค่ะ
ใช่ไหมเขาทำหน้าที่เป็นลูกดีนะเขาให้พี่
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อลูกชาย
น่ารัก
พี่แม็กเป็นแม่นะ
เป็นแม่
เอาจริง
เออนั่นดิหาพ่ออยู่
หาพ่ออยู่
โปะต้องอายุเยอะกว่า
มันหนาวมากเลยอ่ะ ที่เราแอน
ไปเลยให้กันได้
แต่ว่า เราเองเลยนะตอนนี้
ยังถอยไปไหน
เขามาแล้วนะ นี่ก็ทำมา เขามีวัสลีน ไม่ทำเรียบร้อย
เดี๋ยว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 นี้ภาษาอีสาน
That's the way I
มารอตรงนี้ดีกว่า
มาง่วงยัง ง่วงยัง จะขึ้นแล้วเนี่ย ก็รู้ๆกันอยู่นะ
ทำไมอ่ะ นี่ก็ตลอดเลยอ่ะ
ให้น้องเป็นคนตัดสินใจอ่ะพี่ไป
พอไต่ ได้
น่าจะประมาณ ที่หนูรับคอนเสิร์ต ที่ว่าใส่แล้วมันก็
ไม่ใส่คนฝากคนไหนค่ะ อะไรนะคะ
เป็นโฟกัส
กัดจังอะ ฝากคนไหนไปใส่ด้วยนะ ตรงนี้อ่ะ
วันนี้เราสองคน ยึดพี่โอ๋มาเฉยเลย
อืม
กอดเลยนอนด้วยกันนี่แหละ
ยึดเขาไปเลยเนาะ เดี๋ยวไม่สบายนะ จริงๆเขามีอีกผืนด้วยพี่เมย์พอหรือเปล่า
อะไรนะคะ
พันคอพอเปล่าเขามีอีกผืนนะเขามีสองผืน
อ๋อค่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะพี่เห็นแล้วว่าอยากตี
มันน่าหมี
อะไรกันเนี่ยสองคนเนี้ย
เห็นไหม
นี่หนูก็ตีไปแล้ว
จริงอ่ะ
อะไรกับตัวเขา
ฮิฮิ
ไปไหน
ทายา ไม่งั้นโดนกัดแน่ๆ
โอ้ยหนูก็ ทานไหม
เต็มบ้านเต็มเมืองโอ้ยเต็มห้องเลยอ่ะ
ทานไหม
ทายยัง
ทานแล้ว
ไม่ชอบมันเลย
ระวังระวังยุงกัดนะ
ออกเสียงด้วยสองผู
ไม่ใช่ระวังเจอใช่
ตอนเนี้ยสงสารหน้าตัวเองมาก
คือแขนไม่ค่อยโดนหรอกเพราะมันอยู่ในผ้าห่ม แต่ที่จะโดนคือใบหน้า
ใช่ใช่
ถึงแล้วยัง
แห้งแล้วโอ๊ย
อยากหยิกแก้มอ่ะ เดี๋ยวว่ามันชอบหยิกแก้มคนมากเลยอ่ะ
มีกันจริงๆเลยนะพวกนี้
ชอบหยิกแก้มคนอ่ะ
ทำไมอ่ะชอบหยีแก้ม
บอกแล้วว่าคนหน้าหยิก
อะไรนะไม่เรียกว่าหยีนั่นเรียกว่ากระยาว
อันนี้เขย่า
อะไรนะ
พรุ่งนี้น่าจะมีใครปลุกก็คง
เขาปลุกเที่ยงเลยมั้งไม่เสียง
ไม่เสียงเป็นไงนะคะเซ็กซี่มากเลย
อืม เออ นักล่าอยู่
นักล่าอยู่เลย
เยอะมาก งานเด็ก คุณนายนะพลอย
ไม่ค่ะ
อย่าฟังแต่คำพูดนายของโฟกัสนะ
ทำไมกูนายคนเดียวอ่ะ
ก็เจ้ไม่นอน
เจ๊ก็จะนอนแล้วอ่ะ
อ๋อ คุณนายนะเจ้
กูนายเจ๊มากเลย
โอ้ย
ดูสิ สะสมมาอีกแล้ว
เออสะสมไว้ก่อน
ใครเหรอใครส่งมา
ไอ้คอนแทคเลนส์
อ๋อ
อ๋อแล้ววางไว้ข้างเตียง
โยเอาไหม
อ๋อ
คืน
ไม่ไหวเหรอ
กลัวพี่หนาวอ่ะ
เออใส่ไปเลยไม่เป็นไรไม่ใช่อยู่พลอยตลอดไง ใส่ไปเลยใส่ไปเลยไม่เป็นไร
เปลี่ยน
วนเวียน
เปลี่ยนสามี สามีงานนอนก้นยุงมันเยอะขนาดนี้
แล้วเราจะสวดมนต์แล้วเราก็ตกอยู่
จะได้
ฟังสักแป๊บนึงสักรอบหนึ่ง แล้วค่อยนอน